นี้มาพบกับคุณครูในวิชาภาษาไทย โดยเรื่องที่คุณครูจะสอนในวันนี้ก็คือคำที่มีตัวการันต์ ก่อนที่เราจะเรียนคำที่มีตัวการันต์ เราก็จะต้องรู้ก่อนว่าตัวการันต์คืออะไรนะคะ ตัวการันต์ก็คือพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ข้างบนทำให้ไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้น ตัวการันต์ส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายคำเช่นคำว่า สตางค์ สงฆ์ เทศ บางคำมักมีตัวการันต์อยู่กลางคำ มักเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ เช่นคำว่าก๊อป ช็อก คอนเสิร์ต คำที่มีตัวการันต์แบ่งออกเป็น 3 ลักษณะดังนี้ก็คือ 1. คำที่มีตัวการันต์เป็นเพียงพยัญชนะตัวเดียว 2. คำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะ 2 ตัว 3. คำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะแล้วก็สระมาดูตัวอย่างคำข้อที่ 1 กันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง 1. คำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะตัวเดียว เช่นคำว่า โทรศัพท์ แพทย์ รถยนต์ การันต์ สวนสัตว์ อาทิตย์ ประโยชน์ สัปดาห์ วันศุกร์ ไตรรงค์ ประดิษฐ์ คำพวกนี้นะคะก็คืออยู่ในข้อที่ 1 คำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะตัวเดียว มาดูตัวอย่างคำในข้อที่ 2 ก็คือคำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะ 2 ตัว เช่นคำว่า ดวงจันทร์ สัญลักษณ์ วิทยาศาสตร์ค่ะ ภาพยนตร์ พระพักตร์ พระอินทร์ รัตนโกสินทร์ สายสิญจน์ สัญลักษณ์ คณิตศาสตร์ คำพวกนี้ก็คือเป็นตัวอย่างในข้อที่ 2 ก็คือคำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะ 2 ตัว มาดูตัวอย่างคำในข้อที่ 3 คือคำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะแล้วก็สระ เช่นคำว่า เมล็ดพันธุ์ รามเกียรติ์ ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์ศรี สวัสดิ์ บริสุทธิ์ ขยายพันธุ์ อิทธิฤทธิ์ ฤทธิเดช คำพวกนี้นะคะคือตัวอย่างคำในข้อที่ 3 ก็คือคำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะแล้วก็เป็นสระค่ะ มาดูตัวอย่างคำที่มีตัวการันต์ที่มาจากภาษาต่างประเทศกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เช่นก๊อป ช็อก แล้วก็คอนเสิร์ตค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนคำที่มีตัวการันต์กันแล้ว นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ